รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
น้ำเดือดฟดลวงลวงลวงครับพี่น้องครับ ใส่ลงไปอีก
ไม่ใส่
เขาใส่มาในไหนผงชูรสถามนี่
เขาใส่มาในพริกแกงอ่ะเขาไม่ใส่
ใครเขาพาพูดใครเขาพาทำผงชูรสตำใส่พริกแกง
เฮ้ยทำไม ไม่เข้าใจอ่ะอันเนี้ยจริงๆคือกูทำหรือมึงทำ
สวัสดีครับผมเก่งกาจเดอะคอมเมเดี้ยนไทยแลนด์ครับพบกันเช่นเคยครับกับรายการแซ่บมหาศาลครับพี่น้องครับบรรยากาศเย็นๆสบายนะครับกับช่วงหน้าหนาวช่วงนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแกงส้มกันนะครับผมพริกแกงนี่เป็นพริกแกงสำหรับแกงส้มนะครับ แล้วก็นี่คือเนื้อปลา
ซึ่งต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เป็นเนื้อปลาที่ต้มแล้วนะครับ ปลาทับทิมก็ได้ปลานิลก็ได้นะครับ ดอกกระหล่ำ
ใช่
อันนี้จุ้ง กินจุ้ง ข้าวโพดนะครับผมข้าวโพดอ่อนนะครับ มะละกอ
เย็นจังวะ
มะขามเปียก อันนี้คือพริกแกงกับเนื้อปลานิลนะครับเราโขลกเรียบร้อยนะครับผม ตำร่วมกันนะครับผมเรียบร้อยนะครับ ปอกหัวไชเท้า มะละกอเป็นมะละกอเม็ดนะครับเม็ดจะเยอะหน่อย
โอ้ยเม็ดเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมะละกอพวกนี้ ไม่เหมาะที่จะตำส้มตำนะครับ เหมาะที่จะเอามาทำแกงทำกินอย่างนี้แหละครับ เป็นมะละกอที่ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับ น่าจะพันกว่าบาท
มันใหญ่ไปต้องแบ่ง
มันใหญ่ไปก็ต้องตัดออกนะ โฉมหน้าแม่ครัวเรา วันนี้ลงครัวเข้าครัวเองเลย
กินได้ป่ะไม่รู้
นี่ครั้งแรกนะครับผม
ทำครั้งแรก
ครั้งแรกนะครับที่ทำแกงส้มนะครับ
แต่อยากกินมากก็เลยทำ
อยากกินก็ลองทำดู หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับวันนี้ข้าวโพดอ่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการแกะกุ้งนะครับนี่ครับ แล้วก็ดึงเส้นเมามันออกเส้นดำๆ
บอก
นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับเป็นช่วงโควิดนะครับจะออกนอกพื้นที่ก็ไม่ได้นะครับตอนนี้ต้องกักตัวนะครับ ถ้าออกนอกพื้นที่ต้องกักตัว14วัน ก็เลยอยู่บ้านได้อย่างเดียวนะครับก็เลยหาอะไรทำกัน มาแกะกุ้งกัน
เราก็ใส่อันนี้ไปก่อน
ใส่หัวไชเท้า
มันสุกยากไงต้องใส่ไปก่อน
ใส่หัวไชเท้าลงไปนะครับ มันจะสุกยากใช่ไหมก็เลยต้องใส่ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
ดูแล้วก็ไม่มีอะไรหรอกในนั้นนะก็มีหัวไชเท้ามีมะละกอมี
ไม่มีอะไร ไม่ผักอ่ะไม่ใช่มันแล้วแต่เราจะใส่
ข้าวโพดมีดอกผัก
ผักอ่ะแล้วแต่ใครกินใครชอบอะไรก็ใส่อย่างนั้น เพราะมันคือแกงส้มผักรวม ผักอะไม่แบบ ไม่เน้น
ไปได้สูตรมาจากไหนอะไรยังไงไหม
YouTube
ไปดูใน YouTube มาเหรอไปดูใครทำมา
ใช่ ไม่รู้อ่ะจำชื่อไม่ได้
แต่ก็ดูเรื่อยๆนะ แล้วก็จำเขามาทำอย่างนี้เหรอ
ดูทุกคนอ่ะ
สูตรจาก YouTube ว่างั้น นี่ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ ครั้งแรกปกติพ่อแม่ทำให้กิน
เอากุ้งใส่ตอนไหนกุ้งสุกยาก
ยังสุกง่ายมากกุ้งอ่ะ
ฮะ
เอาอะไรมายากกุ้งอ่ะ
กุ้งมันเป็นเนื้อไงเป็นเนื้อสัตว์ไง
มันสุกง่ายง่ายกว่าหัวไชเท้าเยอะมาก
หัว
เอาอะไรมาง่าย
ไชเท้าไม่ใช่สัตว์นะมันเป็นพืชอ่ะ
เถียงทำไมเนี่ยลองชิมน้ำไหม
อ้าว
ว่ามันจะเป็นยังไง
ชิมได้แล้วเหรอยังไม่ได้ปรุงอะไรเลย
ก็คือไม่ต้องยังไม่ต้องปรุงไงชิมก่อนแล้วเราจะได้รู้ว่ามันจะต้องปรุงอะไร
น้ำปลาผงชูรสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อร้อน คือมันจะได้รู้ว่าจะต้องปรุงอะไร
เป็นไงบ้าง
ไม่มีรสชาติอะไรเลย
มันจะมีรสชาติได้ยังไงมันก็มีแค่พริกแกงกับ เนื้อปลา
ใช่มันก็มี
มันก็เหมือนเอาพริกแกงมาต้มอ่ะ ต้องปรุงก่อนนี่ไงมะขามเปียกนี่ไง
ต้องใส่มะขามเปียก
มันจะได้ความเปรี้ยว
ขยำมะขามเปียก
นั้นจะเป็นแกงส้มได้ไง ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ไม่ใช่ต้องเอาน้ำมะขามเปียกไม่ได้ใส่ลงไปเลย
ฮะ
ใส่ลงไปเลยไม่ได้ต้องเอาน้ำ
เอาน้ำอย่างนั้นนี่ก็น้ำอยู่แล้วเนี่ยนี่ก็เป็นน้ำอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ก็ต้องเอาน้ำมานะทรายเอาน้ำมะขามเปียกคั้นบีบมะขามเปียกใส่
ถ้าใส่ลงไปเลยก็ได้นะเอาจริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ได้ เอา รู้มากทำไมอ่ะ
ก็งงอันนี้มันก็เป็นน้ำอยู่แล้วมันละลายน้ำอยู่แล้ว นี่นะครับ น้ำเดือดฟดลวงลวงลวงครับพี่น้องครับ กลิ่นหอมแกงส้มออกมาแล้วครับ แต่เป็นความสำเร็จนะพี่น้องเด้อ แกงส้มนะครับครั้งแรกในชีวิตนะครับ นี่ครับ ใส่ผักลงไปเพิ่มนะครับ มะละกอ ดอกผัก แล้วก็ ข้าวโพดอ่อนนะครับใส่ตามลงไปนะครับตามหัวไชเท้าลงไป
ใส่น้ำเยอะไปปะวะ
ไม่เยอะไม่เยอะได้อยู่
มันจะทำให้แบบพริกแกง จะจืดไปไหม รสชาติมันจะจืดไปไหม
จืดแล้วก็ปรุงดิ
ไม่ใช่ก็คือเหมือนมันแบบ ไม่มีความเข้มข้นของพริกแกงอะไร
ดูสีก็รู้แล้วน่าจะเข้มข้นอยู่หรอก
มั่นใจเหรอวะ
ได้อยู่ได้อยู่
พอไหม
ไม่เปรี้ยวนะน่าแค่นี้ ใส่ไปอีก
ก็ชิมก่อนก็ได้2 ช้อนพออ่าโอเค
2 ช้อนพอ 2ทัพพีไป เนี่ย
ใช่2 ทัพพี เปรี้ยวเลยจ้า
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
น้ำมะขามเปียกก็คือเปรี้ยวมากเลยเด้อ
นี่เป็นแกงส้มแล้วเนี่ย
ว้าว มีความแบบแกงส้ม
ถามความรู้สึกหน่อยครับ
ดีใจค่ะดีใจมาก
คิดว่าจะอร่อยไหมทำแกงส้มครั้งแรกในชีวิต
อร่อยก็ ต้องกินไม่อร่อยก็ต้องกิน
ครั้งแรกในชีวิตนะ
เพราะว่าทำแล้วมันก็แบบเสียดายของถ้าจะทิ้งดูสิหม้อใหญ่มาก
แต่สีมันได้แล้วนะสีเป็น
ได้แหละสีได้แหละสวยแหละเพื่อความสวยงาม
สีได้แล้วแต่รสชาติจะเป็นยังไงเราดูก่อน
รสชาติจะเป็นยังไงก็ต้องกินนะคะ พูดอะไรไม่ได้หรอก ทำไมดอกนี่มันก็สุกยากหรือเปล่าวะ
สุกยากเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าไม่อยากจะขัดไงเห็นว่าจะใส่ตามตูดก็เอาเลย
พูดเยอะได้ปะ
เอา จริงๆต้องใส่ลงไปเลยมะละกอนี่ตัวสุกยากเลย
อะไรคือมะละกอสุกยาก
ก็มะละกอเราไม่ได้สับเป็นเส้นเป็นเส้นเหมือนตำส้มตำอ่ะแต่อันเนี้ยมันเป็นหนาๆมันสุกยากอยู่นะเนี่ย นี่ไงดูดิเขียวเลยเห็นไหมเนี่ยเขียวๆเห็นไหมนะแต่มีชิ้นนั้นนะเขียวๆอ่ะ
อะไรเพิ่งใส่ ฮัลโหล
คือมะละกอสุกหัวไชเท้าก็ยุ่ยสลายคราวเนี้ย
ก็ดีชอบแบบนี้
เป็นวุ้นเลยคราวเนี้ย
ชิมก่อน
เป็นแกงส้มยัง เป็นแกงส้มหรือยังหันหน้ามาดีๆ
มันทำไมไม่มีรสชาติเลยอ่ะ
ก็ใส่น้ำปลาผงชูรสก็ปรุงก่อน
ยา งเฉยๆก่อนอย่าพูดเยอะ
โอ้ยเนาะบอกกับว่าได้
เราทำไมยุ่งจัง ต้องเปรี้ยวอีก มันต้องอร่อยแล้วล่ะ
มาเดี๋ยวชิมให้รู้เลย
ยังไงมันก็ต้องอร่อย เฮ้ย
มาแล้วเหรอ
เอ้ย
นะ
ไปถ่ายทำไมตรงนั้นงงมาก เฮ้ยได้อยู่นะมาละมาละมาละ ไปไหม
เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งครับ เป็นบ่แกงส้มมันจะเป็นแกงส้มไป
แล้วไปอีกนิดนึงอุ้ยหน่อย อะไร
น้ำปลา
อะไร
ชูรสมะขามใส่ไปอีก
อะไร อะไร อะไรคุณอะไรของคุณ
เดี๋ยวพี่น้องแซ่บอยู่ครับแต่ว่ามันยังบ่ทันเข้มข้นปานใดครับ
มันต้องมีความเข้มข้นเดี๋ยวใจเย็น
เหมือนมันยังไม่เข้มข้นอ่ะ
ใส่นิดเดียวไม่ใส่เยอะหรอก ผงชูรสอ่ะ เอ้าล่าสุดเธอเอาช้อนอันนี้ไปใส่เลยเหรอ
ใช่
เธอบ้าปะเนี่ย
มันหักช้อนนั้นมันหัก
ไม่ มันรุนแรงไปอ่ะการใส่ช้อนอันเนี้ย
มันจะมารุนแรงได้ยังไงช้อนอะไรก็ใส่ได้ทั้งนั้นเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ของแสบเนาะ ใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายแสบหลายมันจะมารุนแรงได้ยังไง
มันไม่ต้องแซ่บน้อยแซ่บหลายหรอกความจริงอ่ะบางที่เขาไม่ใส่มันก็ยังอร่อยเลย
หรือว่าเขาใส่รสดีด้วยไหม แกงส้มอ่ะ
ไม่ใส่นะ
มันจะให้เข้มข้นอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ไม่ใส่ มันคือปรุงตามใจฉันอะไรประมาณนี้แหละ
อ่ะ
มันต้องเปรี้ยวอีกไหม
มันต้องเปรี้ยวอีก
นิดนึง
มันต้องเข้มข้นกว่านี้
เพราะว่าความจริงอะใช่ ความจริงอะ ความจริงแล้วการทำแกงส้มมันก็ต้องแบบเปรี้ยวหน่อย แล้วน้ำ
ใส่มะขามลงไปเลยไม่ได้หรือ
ใส่ลงไปเลยมันก็จะเปรี้ยวไปเลยเปรี้ยวไปทั้งวี่ทั้งวันเปรี้ยวไม่ลืมหูลืมตา
แล้วกุ้งใส่ตอนไหนแล้วเนี่ย
ท้ายสุดเลยจากกุ้งเนี่ยมันสุกง่ายกุ้งอ่ะเราปรุงให้มันได้ก่อนไหม ก่อนจะใส่กุ้งเนาะ
ใส่น้ำปลาลงไปเพิ่มหน่อยไง
ใส่ไปแล้ว
มันเหมือนมันยังไม่นัวด้วยนะน่ะ ชิมอีกทีดิ มันแปลกๆวะมันไม่ค่อยเข้มข้น
เออมันไม่เข้ม น้ำปลาใส่ไป
เดี๋ยวนะ
2 ช้อน
น้ำปลาพอก่อนนะ
ใช่มันเค็มแล้วแหละเพราะว่าใส่ไปช้อนครึ่งช้อนเกือบสองอะ นิดนึงอะ
พี่ก็ทำไม่เป็นไงแกงส้มกูก็ไม่รู้ว่าต้องใส่อะไรไง
เออฉันก็กินตามรสฉันนี่แหละ
แต่จริงๆมันก็ต้องเปรี้ยวอ่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่มันก็จะเปรี้ยวเค็มอะไรประมาณนี้แหละ ได้แหละ
ขั้นตอนสุดท้ายใส่กุ้งลงไปเลย หลังจากที่เราชิมกันประมาณ20 ครั้งนะฮะ เพื่อที่จะรู้ว่าแซ่บหรือเปล่านะครับ
ชิมกันจนปากเปื่อย
แต่ตาซิมอยู่นี่ก็สิอิ่มไปแห้งแล้ว ส่วนสิเขาที
หรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเพิ่งแปรงฟันอุ้ย เราเพิ่งแปรงฟันหรือเปล่า เราก็แบบ
สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับรูปร่างหน้าตาเป็นจังซี่แหละครับ เป็นไงหลังจากที่ชิมมาประมาณ20 กว่าครั้ง
ครั้งนี้น่าจะโอเคแล้วแหละ
ไปลองชิมดิ
อืม
ได้แล้ว แตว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  <laughs> เอ้ยสำเร็จจนได้
เยี่ยม มันก็น่าจะอร่อยแหละ นะกินเองก็ต้องอร่อยเอง
ภูมิใจไหมครั้งแรกที่ทำได้รสชาติขนาดนี้
รูปร่างสวยงามค่ะ ก็ ตอนนี้น้ำเดือดจนจะแห้งแล้ว
น้ำเดือดจนจะแห้งพอพอพอเดี๋ยวมากินกัน
พอ ไปจ้ะ Let's go
นี่นะครับโต๊ะอาหารของเรานะครับผม แกงส้มนะครับเรียบร้อยสำเร็จนะครับ นี่ครับเสาร์นี้ได้กินข้าวครับมีไข่2หน่วย กุนเชียงนะครับนี่ทอด ปลาคอนะครับ หรือว่าปลาเกลือนะครับ ทอดปลาเกลือ นี่นะครับ เมนูขัวอ้อมๆนะครับคูหนัวหรือว่าขัวหนูนะครับผม นี่ครับ อันนี้ปลาแดกบองนะครับจำปลาแดกบองให้มือเศร้า กับทอดปลาเข้ากันครับ ตักข้าวมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกินข้าวเช้ากันนะครับ ข้าวเหนียว
โอ้ย
ถ้าคุณกินข้าวสวย
มันสุกแล้วเหรอปลา
สุกแล้ว ถ้าคุณกินข้าวสวยผมกินข้าวเหนียว แกงส้มกับข้าวเหนียวกินได้ไหม
มันแล้วแต่ มันตอบคนนี้
ดอกผัก
ทำไมไม่เอาอันนี้มาอีกอันหนึ่งอ่ะ ถ้วยอ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมกินปลาแดกบอง
เอาอะไรวะ
ลองชิมแกงส้มดู ดอกผัก ผ่าน อร่อย ได้อยู่นะ
อืม
ถือว่า สำเร็จนะสำหรับครั้งแรกในการทำแกงส้มนะ
อืม
ถ้าดีอยู่ เดี๋ยวลองหัวไชเท้าดิ ผมไม่ค่อยกินกุ้งนะฮะ
ก็กินไปดิ
ชอบกินผักมากกว่า นี่ครับคำยังไงเลยครับ ต้องเป่าเองครับคุณห่อน แซ่บมหาศาลครับพี่น้อง ตอนนี้ มีแต่แซ่บพี่น้อง กวนหนูอีกนะ หนูนี่กวนเรื่อยๆนะครับได้มาตลอดครับ หมดก้อนที่ท้ายคลิปไปกับอีกคนละโตนะครับ กวนเรื่อยๆอาหารรักผม
ผักเป็นไงพอดีปะ
พอดีอร่อย
มันไม่นี่ใช่ไหม
อร่อยเลย
ผักยืดพอดีใช่ไหม
เนื้อปลาเป็นไงบ้าง อร่อยนะ นี่เป็นปลาเกลือนะครับปลาเกลือ ปลาคอต่างแห่ง แดดเดียว ขอบคุณครับ อร่อยนะ ทางนี้จำปลาแดก โอ้ติดใจดอกผักไหม
เออมันพอดีเนาะ
ดอกผักอร่อย
อืม
แซ่บดีกับพี่น้องครับ
อืม
พอดีเลยนะ
มะละกอก็
ยังไม่ได้กินมะละกอเลย
ไม่เละมาก
ใส่แล้วบอกหุ้ง นี่ไง
อืม อืม
ก็พอดี
พริกแกงที่เนี่ยมันยังแบบไม่ค่อยเท่าไหร่ ต้องพริกแกง ที่บ้านอ่ะ ดี
มันเข้มข้นกว่านี้ใช่ไหม
อืม
หัวหนูนี่สดเอาเลยหัวหนูนี่ เอาละครับ มาครับมาอยู่มากินด้วยกันครับแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมยังไงก็ช่วยกดติดตามนะครับผม ช่องแซ่บมหาศาลนะครับพิมพ์เข้าไปเป็นภาษาไทยนะครับแซ่บมหาศาลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้คงพอไว้เท่านี้นะครับพบเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ